เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็เรียนไปเกี่ยวกับการเอาจำนวนน้อยมากๆเนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย แล้วก็การกระจายรูปแบบเลขยกกำลังนะครับ ทีนี้ เราจะนำจำนวนน้อยมากๆเนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปเลขสันกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยทำได้ยังไงนะครับ มาดูกัน เอาวิธีไปเลย วิธีจำไม่ยืดเยื้อ การเขียนจำนวนน้อยมากๆไอ้ขนาดของเซลล์ขนาดของเชื้อโรคอะไรก็ช่างเนี่ยให้อยู่ในรูปเลขสันกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ จะอยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลังลบ n เมื่อ n มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าเท่ากับสิบเหมือนกันกับแบบเมื่อกี้แหละ แต่ต่างกันตรง n ถ้าจำนวนที่มากมายมหาศาลเนี่ย n จะเป็นบวกเห็นไหมครับ เติมศูนย์ข้างหลังตัวเลขไปเลย แต่อันนี้จำนวนน้อยมากๆ n เป็นลบแล้ว เหมือนให้ให้ดูต้นคลิปอ่ะ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นลบแปลว่าเติมศูนย์ข้างหน้ากลุ่มตัวเลขนั้นไปเลยนะครับ เลขชี้กำลังเป็นบวกเติมศูนย์ข้างหลังนะ แต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นลบเติมศูนย์ข้างหน้าตัวเลข ยิ่งลบมาก ยิ่งเติมศูนย์ข้างหน้ามาก ค่ามันจะยิ่งน้อยมากมากนะครับ อ่ะ จำวิธีไปเลย ถ้าเราเจอจำนวนน้อยมากๆเนี่ย จะเขียนอยู่ในรูปเลขสันกรณ์วิทยาศาสตร์แบบนี้เนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่ง อีตัว a เนี่ย ได้มาจากเอาตัวเลขหลังกลุ่มเลขศูนย์เนี่ยมาใส่จุดทศนิยมหลังตำแหน่งที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง en เนี่ย ได้มาจากจำนวนเลขศูนย์ทั้งหมดข้างหน้ากลุ่มตัวเลข เช่น ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขศูนย์เจ็ดตัว จะเขียนอยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลังลบ n ได้ยังไง ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาตัวเลขหลังกลุ่มศูนย์ มาใส่ทศนิยมหลังตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะเราได้ a แล้ว คูณกับสิบยกกำลังลบ n n ได้มาจากจำนวนเลขศูนย์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสิบห้า คูณสิบยกกำลังลบเจ็ด เสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายๆ ตัวคำตอบตัวคำตอบ อย่างที่บอก ถ้าเลขชี้กำลังเป็นลบแปลว่าเติมศูนย์ข้างหน้ากลุ่มตัวเลขนั้นนะครับ เอาเจ็ดสิบห้าเติมศูนย์ไปเลยเจ็ดตัว เอาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจุดหลังตัวเลข เอากลับเป็นสภาพเดิมแล้ว ยากไหม?